สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้พัฒนาควายไทยสุภูสุคนครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ทางอำเภอชุมแพครับผม มาอยู่กับคนรุ่นใหม่หัวใจรักควายนี่แหละครับ ก็ถือว่าพี่น้องในวงการควายงามควายไทยเฮาก็ สิรู้จักเป็นอย่างดีครับ ตอนนี้เฮาอยู่กับน้องนุ้ยชนะประภาฟาร์มครับผมน้องนุ้ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับผมน้องนุ้ยครับมื้อนี้ก็ขอขออนุญาตเข้ามาเยี่ยมชมอีกอีกสักครั้งนะครับผม
ยินดีจ้ะพี่บอย
สำหรับพิกัดของเฮานี่อยู่ตรงไหนครับน้องนุ้ยครับ
อ่าชนัฐปภาฟาร์มตั้งอยู่อ่าบ้านนาคำน้อยจ้ะตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นจ้ะพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์ฟาร์มจะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด เก้า ห้า เก้า สามจ้ะ
นี่แหละครับพี่น้อง คนรุ่นใหม่หัวใจรักควาย ซึ่งณปัจจุบันก็ เฉิดฉายอยู่ในสนามประกวดครับ ก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่อีกคนหนึ่งที่โอ้โหถือว่าพัฒนามาในเรื่องของการเลี้ยงควายนี่พัฒนามาแบบก้าวกระโดดแล้วก็ไวมากๆครับผม
จ้ะ
มือนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่ง ควายงามควายรุ่นครับ ตัวนี้เป็นเพศผู้
อนาคต
รอๆเลยครับตัวนี้
อนาคตพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งจ้ะเพื่อพี่น้องสนใจเอาไปเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์จ้ะ ของดีก็อยากเอามาโชว์พี่น้องจ้ะเพื่อเพื่อเพิ่นพ้อเจ้าของเพิ่นจ้ะ
ครับผม เนี่ยครับส่งเขาเสียครับส่งเขาสาวสกิดแม่เลี้ยวหลังนี่ครับพี่น้อง
เขาบารมีเขาแบบนี้บ่ต้องห่วงจ้ะ
ครับผม
สาวๆไปหาฮอดบ้านจ้ะเขาแบบนี้
ส่งเขายุคใหม่ครับผม สมัยนิยมเลยตัวนี้ซื้อว่าจังไดวะครับน้องหนุ่ยครับ
ตัวนี้ชื่อเจ้าพระเอกค่ะพี่บอย
เจ้าพระเอก
จ้ะ
ฟังแต่ซื้อนี่ครับเป็นตาออดซ่อนละ
ชื่อกะ ความหล่อเพิ่นแหมจ้ะพี่บอยก็เลย
ครับผม
ก็เลยให้เพิ่นชื่อว่าพระเอกเนี่ยจ้ะ ผู้ใดเห็นก็ว่ารอจ้ะร้อยคนอย่างขี้ร้ายจะเก้าสิบคนก็ต้องว่ารอ
อ๋อ โอ้แต่รออีหลีเด้อ
<laughs> ก็เลยได้เป็นที่มาของว่าเจ้าพระเอกจ้ะ
ครับผม ตัวนี้สายเลือดเราก่อพันธุกรรมเนี่ยเป็นไปเป็นมาจังไดครับนี่
ตัวนี้พระเอกนี่เพิ่นเป็นลูกของเอกมงคลนะจ้ะของพี่กุศลจ้ะ
โอ
เอกมงค้ลกับเป็นลูกของปู่เบิ้มจ้ะ
ครับผม
แม่เพิ่นชื่อว่าแม่ดวงดีแม่ดวงดีนี่เป็นลูกสาวของดาวซีพีจ้ะ กับ
อ๋อ
ย้ายเพิ่นเป็นเพชรอุดรจ้ะ
ครับผม
บวกกันก็เลยออกมาเป็นตัวเจ้าพระเอกนะจ้ะสามสายเลือดเลยจ้ะ
ผมก็เรียกว่า คือร่วมสายไว้ในตัวของเขาเลยนะครับตัวนี้
แมนจ้ะมีเพชรอุดรดาวซีพีแล้วก็ปูเบิ้มจ้ะเป็นสายควายงามทั้งนั้นเลย
ครับผม สายควายงามควายยักษ์ควายใหญ่ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นควาย generation ใหม่ครับที่ผ่านการพัฒนามาแล้วนะครับเนาะ
แมนจ้ะ นี่ละจ้ะผู้ใดหาควายโค้งสร้างจ้ะอ่าถ้าว่าถ้าเขาเบิ่งตอนนี้มันอาจจะยังเบิ่งบ่เต็มตาจ้ะพี่บอยแต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่ว่า เบิ่งควายน้อยมาเนี่ย หลายคนก็จะฮู้ว่าควายแบบนี้มันต้องไปเบิ่งตอนใหญ่จ้ะ
ครับผม
เพราะว่าตอนน้อยเขา ด้วยความที่เขาโครงสร้างใหญ่ก็เลยต้องรออายุจักหน่อยจ้ะ
ครับผม ตัวนี้ น้องนุ้ยได้มาจังไดครับนี่
นุ้ยได้มาจากพี่เป้จ้ะพี่เป้ควายงามเมืองพยัคฆ์จ้ะพี่เป้พี่น้ำฝนแต่นี่ไข่สวยถ่ายสวยพร้อมจ้ะ
โอ้ครบเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
คือเราเห็นสายตาการคัดควายของน้องนุ้ยมาหลายตัวครับ
จ้ะ
โดยเฉพาะสุดยอดพ่อพันธุ์แห่งชนะประภาฟาร์มครับเจ้าเพชรตะวัน
จ้ะ ตัวนี้เขา
คือสมือนี่ก็เฉิดฉายอยู่ในสนามประกวด
เขาจะเป็นควายที่เบิ่งม้าไล่หน้าเขาก็กว้างไหมจ้ะเขาก็เปิดสวยคือถ้าเขาเบิ่งมาจากข้างหน้าเบิ่งในกล่องเป็นควายที่มีบารมีตัวหนึ่งละจ้ะผู้ใดได้ไปกะประดับบารมีให้คอกให้ฟาร์มน้ำ
ครับผม โอ้ทรงเขาเนี่ยสาวสกิดแม่อีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะเขายังบ่เป็นเหลี่ยมเลยจ้ะสิบหกเดือนแล้ว
ครับผม สิบหกเดือนแล้วครับ
จ้ะ
เขาก็ยังกลมอยู่เลยเนาะ
จ้ะเขายังกลมใหญ่อยู่เลยจ้ะแห้งเลี้ยงแห้งใหญ่ออกมาจ้ะยังบ่ทันได้เป็นเหลี่ยมเลย
อ๋อ
อัตลักษณ์กะชัดเจนจ้ะตัวนี้
ครับผม
อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนทุกส่วนจ้ะ
นี่ครับ จุดแต้มจุดแต้มอัตลักษณ์ชัดเบิดครับพี่น้องครับ
จ้ะ เชื่องพร้อมจ้ะเพราะว่า เขา เพิ่นเล่นกับเด็กน้อยมาแต่น้อยจ้ะ
อ๋อ
พ่อพันธุ์สำคัญก็คือต้องนิสัยนำจ้ะเพราะว่าถ้าเขาใหญ่มาถ้าเขาบ่เชื่องมันจะเอายากจ้ะพี่บอย
ครับผม
นี่ก็เลยให้ความสำคัญกับนิสัยเขาพร้อมคัดพ่อพันธุ์มาแต่ละตัว
ปัจจุบันนี้อยู่ฟาร์มนี่มีพ่อพันธุ์จากตัวครับนี่
มีสามตัวจ้ะออกไม่ก็ได้ตัวผู้เบิดเลย
โอ้ หมานตัวผู้บ่
แหล่ง แหล่งผลิตพ่อพันธุ์จ้ะ
โอ้ คันล้อๆจังซี่นี่คันพี่น้องอยากได้นี่สิสิแบ่งเท่าใดเกาะน้องหนุ่ย
อ่านุ้ยเปิดเนาะจ้ะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องเปิดไว้สี่แสนเก้าจ้ะพี่บอย
สี่แสนเก้าหมื่นบาท
จ้ะ
พี่น้องของขวัญปีใหม่
กะราคากะลดได้อีกจ้ะซื้อถ้าซื้อควายน้ำเนยแล้วต้องต้องมาเบิ่งแล้วกะถ้าว่ามันสมเท่าใดกะกะคุยกันได้จ้ะต้องซื้อแล้วมีความสุข
คือ อ๋อ
<laughs> ต้องซื้อแล้วแล้วแล้วมักเอามันสิได้ไปเลี้ยงแบบมีความสุขจ้ะ
ครับผม
ในลดให้ได้แต่ถ้ามัก
มีความสุขทั้งผู้รับแล้วก็ผู้ให้เนาะ
แม่นจ้ะ
ราคานี่สามารถต่อรองพูดคุยกันได้
แม่นจ้ะว่าแต่บ่ขาดทุนกะกะพอขายให้กันได้กะขายจ้ะ
ครับผม ว่าแต่อยากได้เขาอีหลีเนาะ
จ้ะ ตัวนี้พันธุกรรมชัดเจนเกิดจากการผสมจริงนะจ้ะตัวนี้แต่ว่าใบครบเอกสารครบ
จุด อ๋อผสมผสมจริงพร้อม
แม่นจ้ะมีรูปตอนแม่เพิ่นไปผสมกับพี่กุศลพร้อมจ้ะ
ครับผม
ตัวนี้ชัดเจนเลยวันเกิดก็ชัดเจนตอนนี้ได้สิบหกเดือนแล้วจ้ะ
ครับผม คือเฮาไล่สายไปนี่ไปเจอควายยักษ์ควายใหญ่ของประเทศไทยเลย
แม่น
หลายหลายหลายๆสาย คือร่วมร่วมอยู่ในตัวเขา
แม่เขา แม่เขาก็สูงร้อยสี่สิบห้าจ้ะลูกแรกตอนนี้กำลังท้องลูกที่สองอยู่
อ๋อ
จ้ะ ตัวนี้เรียกว่าพันธุกรรมชัดเจนโตเขาก็ชัดเจนจ้ะพี่บอย
ครับ <laughs> เบิ้งขันก้มเนี่ยโอ้ส่งเขาเสียอีหลีรถเพิ่นนี่
ราคาก็ถือว่าเลยว่ามันไปต่อได้จ้ะยังไปต่อได้อีกไกลแต่ถ้าเขาไปเลี้ยงดีๆ
โอ้ ครับไปต่อได้สบายเลยครับผม
สี่แสนเก้าจ้ะ
สี่แสนเก้าหมื่นบาท
<laughs> อยากได้อยากได้หลายบันไดก็มาต่อเอาจ้ะ <laughs> ผู้ใดต่อเก่งก็ก็ได้ลดหลาย
มาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ มาใส่ค่าร่มเอาเด้อ
<laughs> เนี่ยจ้ะพาเบิ่งไข่เบิ่งถ่ายเขา
โอ้เบิงเบิงท้ายนี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง
จ้ะ
ท้ายนี่ มีกล้ามเนื้อให้เห็นตั้งแต่น้อยเลยเด้
จ้ะ
อันทะก็สวยเสมอ
จ้ะหันท่าตรงเดะเลยจ้ะเพราะว่าหนุ่ยหนุ่ยคัดควายผูเข้ามาคือนอกจากเอามาเป็นพ่อพันธุ์แล้วหนุ่ยก็เอ่อ เพื่อมันได้ไปสนามประกวดก็เลยจะต้องเบิ่งละเอียดนิดนึงจ้ะ
ครับผม คือ ขันทุกอย่างมันสูสีกันเหมือนกับสิมาวัดกันอันทะแล้วพี่น้อง
จ้ะ
ขันว่าพอพันนี่ ตัวนี้ อันทะสวยครับ
จ้ะ
เหมาะสำหรับการเอาไปเป็นพ่อพันธุ์
จ้ะอีกจักหน่อยก็ใช้งานได้แล้วหรือว่าผู้ใดที่หาพ่อพันธุ์ที่ใช้งานได้กะมื้อนี้ก็มีอีกคือกันจ้ะเดี๋ยวรอเบิ่งตัวต่อไป
มีอีกคือกัน
จ้ะ
โอ้มือนี้ก็คือ เอาของดีมาแบ่งพี่น้องเขาเลยเนาะ
แม่นจ้ะของดีเลยล่ะ
ห่วยว่าว่ากันตรงๆนี่แล้วพี่น้องมีของดีก็ต้องแบ่งปันเด้
<laughs> จ้ะ จ้ะ
คันผู้ใดอยากได้ก็ รอติดตามครับอีกตัวอีกตัวหนึ่ง มีสิแบ่งแบ่งจากตัวครับมือนี้
นุ้ยจ้ามื้อนี้นี่จะแบ่งสามตัวจ้ะมีแม่ลูกพร้อมราคาเกษตรกรเป็นลูกเพชรตะวันพร้อมตัวหนึ่งจ้ะ
อ๋อเป็นลูกเพชรตะวัน สุดยอดพ่อพันธุ์ดีกรีแชมเปี้ยนเฮานี่ล่ะพี่น้อง
จ้ะ
โอเคครับน้องนุ้ยครับเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปกันเลยครับผม
จ้ะ
มาครับพี่น้องตัวต่อมา โอ้ตัวนี้นี่รูปร่างหน้าตาเนื้อตัวนี่สายประกวดของแท้เลยครับตัวนี้
พร้อมใช้งานพร้อมจ้ะ
พร้อมใช้งานพร้อม
จ้ะ
ตัวนี้ซื้อว่าจังไดครับน้องนุ้ยครับ
ตัวนี้ชื่อว่าสุดเจ้าสุดสแนนจ้ะพี่บอย
สุดสแนน
สุดสแนนถ้าผู้ใดอยู่ในวงการควายประกวดก็จะจำชื่อนี้ได้ดีเพราะว่าเพิ่นมีถ้วยการันตีมื้อนี้ผู้ใดซื้อควายแถมถ้วยถ้วยรางวัลให้พร้อมจ้ะบ่ต้องเสียค่ารถไปยากได้ถ้วยเจ็ดเจ็ดถ้วยเลยจ้ะ
โอ้ ซื้อควายแถมด้วย
จ้ะถ้วยรางวัล
เจ็ดรางวัล
จ้ะเขาได้ทั้งเบิดเก้ารางวัลจ้ะแต่ว่ามีมี มีเจ็ดถ้วยจ้ะ
โอ้ ตัวนี้นี่ได้รางวัลอีกอย่างไหนครับ
เอ่อหลักๆเพิ่นเพิ่นก็จะได้แชมป์แล้วก็รองแชมป์หลายสนามจ้ะแชมป์ก็จะมีอยู่พุเตยจังหวัดเพชรบูรณ์จ้ะอยู่โนนท้องเกษตรสมบูรณ์แล้วก็ได้อยู่อำเภอสระไคจังหวัดหนองคายจ้ะพี่บอย
อ๋อ
ส่วนใหญ่ จะเป็นแชมป์รุ่นตอนเพิ่นอยู่รุ่นจูเนียร์จ้ะ
เป็นควายงามสายประกวดครับพี่น้องครับ
จ้ะ
เจ้าสุดสแนน
จ้ะ
สำหรับเราก่อพันธุกรรมเนี่ยเป็นไปเป็นมาจังใดครับ
พันธุกรรมเพิ่นเป็นลูกชายของเทพมงคลจ้ะของพี่บินบรบือแม่เพิ่นกะซื้อแม่น้ำพลอย อยู่กับพี่นนท์พี่แหวนบ้านไผ่จ้ะ ตอนนี้น้องเพิ่นกะเฉิดฉายในสนามประกวดคือกันจ้ะน้องเพิ่นซื้อเจ้าบิ๊กแคนกะได้ติดรางวัลทุกสนามคือกันกับอ้ายเพิ่นเลยจ้ะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นพันธุกรรมเขากะเป็นสายประกวดโดยตรงเลยจ้ะ
อ๋อ ครับผม อ๋อ พันธุกรรมสายประกวด
แม่นจ้ะ
ปัจจุบันสุดสแนนเนี่ยอายุจักปีแล้วครับ
สองปีสามเดือนจ้ะพี่บอย
สองปีสามเดือน
มื้อนี้ได้ สองปีสามเดือน
ซื้อสุดสแนนมาโอ้ซื้อ
ล้ำเพิ่นจะได้ตรงเนื้อหนังจ้ะการเก็บกระดูกเพิ่นเป็นเป็นควายกระดูกหมูจ้ะที่กินน้อยเดียวก็อ้วนจ้ะ กินน้อยก็อ้วนแบบนี้
อ๋อ
กินหลายแฮ่งอ้วนจ้ะ
ครับผม
แต่ว่าช่วงนี้นุ้ยก็บ่ได้ทำเนื้อทำตัวกับปล่อยเรากินตามธรรมชาติจ้ะ ขาหลังลูก
กูเนื้อตัวแม่พี่น้อง
ขาหลังลูก
สมุดกลมกลืนขนาด
จ้ะตัวนี้ก็จะเก่งเรื่องของการเก็บกระดูกตอนนี้แล้วสองปีสามเดือนอ่าความสูงกะร้อยห้าสิบแล้วจ้ะ
อ๋อ พี่น้องเบิ้งแนวสันหลังโอ้แนวสันหลังนี่ตรงดิกเลยเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ แล้วก็ยาวจ้ะแข้งขาใหญ่ได้จ้ะตัวนี้
ครับผม
จะเป็นควายตัวหนึ่งที่ถือว่า smooth จ้ะถ้าผู้ใดได้ไปนุ้ยกะตอนนี้นุ้ยผสมกับแม่ค้ำแพงที่เป็นแม่พันธุ์สายตางไว้แล้วเพราะว่ามักการเก็บกระดูกของเราจ้ะก็เลยไปใส่กับสายตางลองเบิงจ้ะ
อ๋อ
ตามจินตนาการ
ก็คือเอาไปใส่กับสายตางล่องเบิง
แม่นจ้ะ
ตัวนี้นี่โอ้ มักหางนี่แล้วพี่น้องเบิงเบิงหางเบิงหาง
ใต้หางแล้วจะเด่นตามสไตล์เบิ่ม
ปุ่นน่ะ
สายเบิ่ม
กกหางนี่บักยางใหญ่เลยเหรอ หางงามเด้พี่น้องเด้ ปุ่นน่ะ หางยาวดกลามขนาด
ไข่สวยพร้อมจ้ะตัวนี้กับไข่ตรงคือกัน
ครับผม
ตอนนี้ลืมบอกว่าฟันเพิ่นลนละสี่หนึ่งนะจ๊ะเพิ่นฟันลนเร็วจ้ะ
อ๋อฟันหลุดแล้วหนึ่งสี่
แมนจ้ะ แต่นี่เพิ่นก็จะเป็นอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนจ้ะพี่บอย
โอ้ชัดชัด
คอคอเขาจะเป็นคอหนาโตกันหนาลึกจ้ะ
ครับผม
ไหล่หนากว้างตามสไตล์สายประกวดเลยจ้ะ
ครับ โอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าเอาไปปรับโครงสร้างกับแม่ที่ว่าเก็บกระดูกบ่ค่อยดีท้ายรีบๆจังสิ
แม่นจ้ะ
บ่ค่อยมีเนื้อหนังสิ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆครับพี่น้องครับ
เพราะว่าควายมันมันเกี่ยวด้วยจ้ะพันธุกรรมของการเก็บกระดูกของการเอ่อกินควายลังโตนะจ๊ะกินหญ้าแล้วมันจะอ้วนยากมันก็มันจะเป็นน้ำพันธุกรรมเขานำ
อืม ครับผม
มันก็ต้องเติมเติมควายที่เก็บกระดูกแบบนี้เข้าไป เนี่ยคอเพิ่นนะจ๊ะ จะสังเกตว่าช่วงหน้าคอโตท้ายหางเขาจะ smooth หมดเลยจ้ะพี่บอย
โอ้สมุดสมุดสมส่วนนี่แหละพี่น้อง
จ้ะ
บ่มีส่วนไหนล้นเลย งามใหญ่สมุด
ช่วงนี้ก็นี่ก็เปิดรับผสมตัวละสองพันจ้ะถ้าพี่น้องสนใจ
อ๋อเปิดรับผสมพร้อม
แมนจ้ะ
ตัวละสองพัน
แมนจ้ะแต่ว่าถ้าพี่น้องสนใจกะไปเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์ก็เปิดราคาคือกันจ้ะพี่บอย
ครับผม คันว่าเปิดนี่เปิดแบงค์พี่น้องเท่าเท่าไหร่ครับนี่น้องหนุ่ย
เปิดไว้สี่แสนเก้าซ้ำกันกับเจ้าพระเอกจ้ะ
สี่แสนเก้าซ้ำกัน
<laughs> ซ้ำกันเลยจ้ะ
โอ้เลือกเลือกเอาเด้อพี่น้อง
เลือกเอาจ้ะ มักมักแบบไหนมักไอ อนาคตก็เอาพระเอกมักเอาไปใส่งานได้เลยกะเป็นสุดสแนนจ้ะ
ครับผม ตัวเลือกดีๆครับพันธุกรรมดีๆจากน้องนุ้ย
จ้ะ
แบ่งปันโปรโมชั่นรับลมหนาวปีใหม่
จ้ะโปรโมชั่นปีใหม่
<laughs> โอ้เด็ดครับเด็ดเด็ดนี่ครับพี่น้องคันอยากได้นี่ห่วยฝ่าวแลนต่ำตัวพี่น้องพร้อมใส่งานแล้วเด้
เชื่องพร้อมจ้ะเชื่องทั้งทั้งเบิดเลยควายอยู่นี่จะจะจะคาดม้าแต่ตัวเชื่องเชื่องจ้ะ
โอ้เชื่องแห้งเนาะ อืม คันว่าผู้เฒ่าเอาไปเลี้ยงนี่โอ้สบายเลย
<laughs>
บ่ได้เลี้ยงน้ำยากเด้พี่น้อง
ไม่ได้ จ้ะ
เชื่องเชื่องยังสิ ครบเครื่องครับก็ถือว่าเป็นควายอีกตัวนึงที่ครบเครื่องมากๆแล้วก็มีรางวัลการันตีหลายสนามครับพี่น้องครับ
ซื้อควายแถมถ้วยรางวัล
ซื้อควายแถมถ้วยรางวัล บ่ได้ไปล่ายากบ่
หาตู้ไว้ใส่ จ้ะหาตู้ไว้ใส่เลยเจ็ดถ้วยรางวัลมีเกียรติบัตรอีกพร้อม
หาตัวไปใส่เรื่อยท่าน โอเคครับน้องหนุ่ยครับยังมีของดีให้พี่น้องเขาเบิ้งอีกครับผม
จ้ะ
เดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปกันครับ มาครับน้องหนุ่ยครับ
จ้ะ
นี่มาแบบแม่ลูกครับผม
แม่ลูกจ้ะ ลูกชายเพชรตะวันจ้ะ
อ๋อนี่ลูกชายเพชรตะวัน
แมนจ้ะ
โอ้มีผลงานให้เบิ้งเราเด้อพี่น้องเด้อเพชรตะวัน
ลูกชายเพชรตะวันจากแม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดจ้ะ
แม่สูงร้อยสามเจ็ด
แมนจ้ะ
แม่นี่เป็นสายใดครับน้องนี่ครับ
แม่นี่เป็นแม่สายอีสานบ้านเฮาเนี่ยแหละจ้ะพี่บอยแต่ว่าแล้วน้ำนมแล้วดีจ้ะ
อ๋อ ครับ
สังเกตเบิ่งจากลูกเราเพิ่งได้เดือนหนึ่งจ้ะ
แม่นี่ซื้อว่าจังไดก็ครับ
แม่แม่คำคูณจ้ะ
แม่ค่ำคูณ
แม่คำคูณกับ
สูงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด
จ้ะ
มากับลูกชายของเพชรตะวัน สุดยอดพ่อพันธุ์แห่งชนะประภาฟาร์ม
ตัวนี้จะเป็นตัวหนาคือพอเลยจ้ะ <laughs> ตัวหนา
โอ้นี่มือนี่เขาเห็นพันธุกรรมแล้วพี่น้อง โอ้ใจลูกบักยางไงเลยเด้อพี่น้องเด้อใจกับแม่บ้านๆนี่
ตึกเลยจ้ะ จ้ะอันนี้คือแม่บ้านๆจ้ะ ลำโตจะหนาท้ายสวยจ้ะพี่น้อง
ไอ้เบิ้งเป็นแนวทาง
เขากำลังจะออกจ้ะ
โอ้ดอกเขา ชัดเจนเด้อพี่น้องดอกเขาพุ่นน่ะ
จ้ะ ขาแล้วจะยืนตรงดีจ้ะพี่บอย
โอ้เหลี่ยมตัวดีเนาะ
จ้ะ เลี่ยมโตแล้วจ้ะนั่นนิสัยจะเชื่อง
นี่ครับผลงานตัวเป็นๆของเพชรตะวัน
จ้ะ
บ่ต้องไปนำหายากครับบอย ทีซีพามาเบิ่งแล้วครับนี่
จ้ะ เขากำลังกลมออกมาจ้ะขี้ดื้อคักจ้ะให้บอย หนาหนาลูกเพชรตะวันจะออกมาเป็นทรงนี่เบิดเลยจ้ะ
อ๋อ
แต่หนาหนาบ่ได้ยาวจ้ะหนา
คือหนานี่มีจุดเด่นเลยเนาะ
จ้ะ หัวจะโหนกๆจ้ะ
โอ้ใจลูกเลี่ยมตัวดีพี่น้อง
แล้วเนื้อเนื้อจะมาเต็มคือคือพอจ้ะ
ครับผม
แล้วหลังจะตรงจะสังเกตว่าหลังแม่เขาจะแอนนิดนึง
อ๋อ
แต่เขาจะเก็บส่วนหลังของของแม่ได้ดีจ้ะ
นี่แหละคู่แม่ลูกหลานลุงเพชรนี่แหละพี่น้อง
จ้ะ
หลานลุงเพชรได้นี่พี่น้อง
จ้ะ ลูกชายเพชรตะวันจ้ะตัวแรกๆเลยล่ะถ้าผู้ใดได้ไปเนี่ยจ้ะกับแม่สูงร้อยสามเจ็ด
ครับผม มื้อนี้นี่แม่ลูกนี่น้องหนุ่ยสิเปิดแบงค์พี่น้องเขาเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้แปดหมื่นเก้าจ้ะพี่บอย
แปดหมื่นเก้า ปัดติโถ
<laughs> ก็ซ้ำซ้ำซื้อลูกแถมแม่ละจ้ะพี่บอย
ซื้อลูกแถมแม่
แถมแม่ให้ไปเลี้ยง
แลนต่ำตัวเฮาพี่น้อง บ่ต้องถ่าเด้อแลนต่ำอย่างเดียวครับราคานี่
ก็เลยราคาเนื้อมาหน่อยนึงเพราะว่านุ้ยพัฒนาให้แล้ว
อืม พัฒนามาแล้วครับ
แม่นจ้ะ เพราะว่าที่นุ้ยขายถึกได้เพราะว่าแม่เขานุ้ยก็ซื้อมาบ่แพงแล้วก็นุ้ยก็ได้ขายลูกเขาไปแล้วรุ่นนึงจ้ะมันก็เลย
อ๋อ ครับผม
อันนี้ก็คือกำไรเบิดแล้วจ้ะก็
ครับ
พี่น้องมักกะมาต่อรองพูดคุยมาเบิ่งตัวจริงได้จ้ะ
คือเล็บเล็บก็ดีเนาะ
เรียบดีจ้ะ
เล็บตั้งเล็บจิกดีขนาดพี่น้อง
เขาจะยืนยืนดีเลี่ยมเลี่ยมโตเขามันจะหนาไหมจ้ะพี่บอยลูกเพชรตะวันน่ะ
อืม เนี่ยเฮาให้เบิ่งความ smooth ความกลมกลืน
จ้ะ
หนาตึ๊บเลย
<laughs>
อายุจากมือวะครับนี่
อายุหนึ่งเดือนพอดีจ้ะ
หนึ่งเดือนพอดี
หนึ่งเดือนมุกกับเมื่อวานนี่ <laughs> หนึ่งเดือนกับหนึ่งมือ
โอ้
จ้ะ
นี่ครับผลงานเขาเห็นการ
จ้ะ
featuring กับแม่บ้านๆครับสูงแค่ร้อยสามเจ็ดออกมาจริงๆนี่โอ้พ่อใจหลายเนาะน้องหนุ่ยเนาะ
จ้ะคอเนี่ยจ้ะคอเหลี่ยมโตเขามันจะ smooth คือพอเขา
อื ม
คอจะบ่ยาว
แปดหมื่นเท่าไหร่ครับ
แปดหมื่นเก้าจ้ะพี่บอย
แปดหมื่นเก้าพันบาท
จ้ะ
โอ้ฝ่าวแลนขี่ฝุ่นไงง่องเลยเด้อพี่น้อง <laughs> ราคานี่
หรือว่ามีอีกตัวหนึ่งแถมให้พี่น้องสุดท้ายอีกตัวหนึ่งก็ได้พี่บอยเป็นแม่สูงร้อยสี่สิบสี่ราคาแปดหมื่นเก้าสำคัญทองเพชรตะวันจะคลอดเดือนหน้าเนี่ยจ้ะ
อ๋อ สูงร้อยสี่สิบสี่ป่ะครับ
แมนจ้ะ
โอเคครับน้องหนุ่ยเดี๋ยวเบิ้งเบิ้งอีกตัวนึงเนาะ
ทองเพชรตะวัน จ้ะ
ราคาซ้ำกัน
จ้ะ
โปรโมชั่นต้อนรับปีใหม่
โมชั่นปีใหม่จ้ะ
โอเคครับเบิ้งตัวต่อไปกันเลยครับ มาครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ้งแม่บอกอ่างใหญ่ๆหนาๆลึกๆแม่นี่ซื้อว่าจังไดครับน้องหนุ่ยครับ
อ่าชื่อน้องอุงอิงจ้ะพี่บอย
น้องอย่างไรครับ
น้องอุงอุงอิง
อุ๋งอิง
จ้ะ
ห่วยซื้อปานนางเอกหมอลำแท้บัน
<laughs> ซื้อคือนางเอกหมอลำแม่แล้วมักแต่แล้วเลยตั้ง
โอ้
<laughs>
ได้จากปีแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้น่าจะลูกสามลูกสี่แล้วจ้ะพี่บอย
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นกะสูงร้อยสี่สิบสี่จ้ะ
ครับ
ท้องกับเพชรตะวันได้จะเข้าสิบเดือนวันที่แปดวันที่แปดมกรานี่จะครบสิบเดือนจ้ะ
อ๋อท้องกับเพชรตะวันพร้อม
แม่นจ้ะ
ยักษ์ใหญ่แห่งเมืองชุมแพล่ะพี่น้อง
อ่า
เพิ่นเป็นสายเลยครับตัวนี้
ตัวนี้เพิ่นว่าเจ้าของเก่าว่าเป็นสายอุทัยจ้ะพี่บอย
อืม
เราจะเป็นควายโค้งไงจ้ะ
ครับ
แต่ว่ายัง กะเอามาพัฒนากับเพชรตะวันจ้ะยังขาดความงามความ smooth เท่ากับใส่เพชรตะวันเข้าไป
ครับผม
แต่ว่าเล็บเราจะดีจ้ะควายตัวนี้
อีกอย่างหนึ่งก็ถือว่า เอ่อเฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่งพร้อมครับสำหรับ
จ้ะ
พ่อพันธุ์ของเฮา
ตัวนี้หลังเราจะตรงแล้วก็ลำตัวยาวเลยจ้ะ หางกันยาว เชื่องพร้อมจ้ะควายตัวนี้ เขากะล้อรุ่นจ้ะพี่บอยเขาเขากะพัฒนาตามงบจ้ะถามว่า
ครับผม
มันมันเป็นควายงามเลยบอมันกะยังไม่ทันได้ถึงขั้นเป็นควายงามแต่ว่า
ครับ
ด้วยกะมองว่าในราคาแปดหมื่นเก้าที่แบ่งพี่น้องน่ะพี่พี่น้องบ่บ่ขาดทุนจ้ะ
อืม ครับผม
ออกมาจังได้กับบ่ขาดทุนจ้ะ เลี้ยงดีแห่งจะฟุกเป็นกำไรขายได้เงินแสนเงินล้าน
ครับ คือ อยู่ในท้องนี่ลูกของเจ้าเพชรตะวันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นจ้ะ
ลูกออกมานี่ห่วย
<laughs> จากแม่ร้อยสี่สิบสี่แม่จ้ะพี่น้องก็
รอรุ่นแล้วพี่น้อง
พี่น้องก็ลองคิดเรื่องเอาอันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้อง
โปรโมชั่นจากชนัฐปภาฟาร์ม
แม่นจ้ะ
ห่วยแบ่งกันแบบ
ก็จะออกลูกปีใหม่พอดีแล้วช่วงช่วงปีใหม่พอดี
อืม
จ้ะ
ออกลูกใส่ฉลองปีใหม่เลยเนาะ
แม่นจ้ะ
แปดหมื่นเก้าพันบาท
แม่นจ้ะอันนี้เป็นโตโตปิดท้ายอิหลิให้พี่น้องเพื่อพี่น้องหาควายไปเลี้ยงจ้ะ
ครับผม
เฮ็ดท้องนั้นยากคักเด้จ้ะพี่น้องอันนี้คือเอาไปล้อรุ่นล้อกินน่องเลย
อืมรอรุ่นได้เลยครับ
จ้ะ
นั่งรุ่นได้เลยครับ
จ้ะ
ออกเป็นตัวผู้ก็ จังที่เขาเห็นตัวก้อนหนาเนี่ยครับ
จ้ะ
ก็ผลงาน ตัวผู้ก็มีเห็นแล้วขันออกมาเป็นตัวแม่เนี่ยห้วย กำไรบักย่างจังแล้วแปดหมื่นเก้า <laughs> แม่เพิ่น โอเคครับน้องนุ้ยครับมื้อนี้เฮาก็พามาเบิง แม่บอกแล้วก็พ่อพันธุ์ดาวรุ่งเนาะครับเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ยังมีให้ไล่ให้เบิงครับสุดยอดพ่อพันธุ์แห่งชนัฐปภาฟาร์มซึ่งมีดีกรีแชมป์ จากสนามเลยพวกครับนี่
สามแล้วจ้ะพี่บอย
แชมเปี้ยนสามสนามครับ
จ้ะ
เป็น ลูกชายของรุ่งเพชรสายเลือดเราก่อพันธุกรรมควายอุทัยครับ เดี๋ยวติดตามชมในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า